สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุด ช่อง YouTube เรื่องราวที่เกี่ยวกับการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมยัง พูดประเด็นในส่วนเรื่องมันสำปะหลังอยู่นะครับคือก่อนอื่นก็คือขออนุญาต ชี้แจงทุกท่านนิดนึงนะครับมีหลายๆท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ inbox เข้ามา หลายๆเรื่องซึ่งก็ก็ยินดีรับฟังนะครับในส่วนของการวิเคราะห์ในเรื่องของเรื่องราวที่เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับแล้วก็ขอขอบคุณในส่วนของ เอฟ ซี จากประเทศกัมพูชานะครับที่ โทรเข้ามาพูดคุยในเรื่องมันสำปะหลังนะครับก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างมันที่ปลูกในประเทศกัมพูชากับมันที่ปลูกในประเทศไทยรวมทั้งพี่น้องที่อยู่ทางด้านสปป.ลาวนะครับก็ ก็โทรเข้ามาคุยบ่อยแล้วก็มีทั้ง inbox เข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งหลายๆเรื่องก็เป็นองค์ความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับ ทีนี้ในเรื่องที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็จะมีหลายๆท่านถามว่าเป็นข้อมูลที่มายังไงผมโม้หรือเปล่าหรือว่าผมเอามาไงก่อนอื่นนะครับผมออกตัวนิดนึงนะครับในส่วนผมเนี่ยก็คือถ้าดูชื่อก็คือจะเป็น ตำแหน่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในส่วนของพื้นฐานเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับผมเพิ่งลงมาเล่นมันจริงๆประมาณห้าปีนะครับเล่นแบบครบวงจรนะครับนั่นหมายความว่าคือผมเล่นตั้งแต่กระบวนการปลูกนะครับก็คือ ปลูกมันสำปะหลังในพื้นที่ทั้งไร่ทั้งที่ตัวเองแล้วก็ที่เช่าก็เกือบร้อยไร่นะครับใน สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็คือในส่วนข้างหลังนี่ก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะเป็นที่รับซื้อมันสำปะหลังนะครับผมก็มีส่วนในการที่พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีในส่วนของการปลูกแล้วก็การรับซื้อแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยลานตรงเนี้ย เดี๋ยวช่วงสายๆจะมีรถพ่วงเข้ามารับมันไปขายประมาณ สี่ห้า พ่วง สองสาม พ่วงนะครับต่อวันโดยเฉลี่ยนะครับเขาไปขายที่ไหนนะไปขายที่สกลนครไปขายที่นครราชสีมาที่ชัยภูมิแล้วก็ที่อุดรครับก่อนอื่นผมผมพูดนิดนึงนะพื้นที่ตรงนี้คืออยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งจังหวัดอุดรธานีโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่มันเริ่มออกช่วงนี้นะครับเพราะมีหลายๆท่านเนี่ยก็แย้งมาว่าช่วงนี้เขาปิดลานกันหมดแล้วคือหลายๆที่ปิดลานครับต้องบอกตามตรงว่ามันที่ออกช่วงนี้จะประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันทั้งประเทศนะครับแต่ว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมากองอยู่แถวเนี้ยครับแถวหนองวัวซอแถวกุดจับแถวบ้านผือ แถวหนองแสงอุดรธานีนะครับมันก็จะออกเยอะแล้วก็โรงแป้งแถวนี้ก็จะเปิดครบแล้วในช่วงนี้ในขณะเดียวกันแถวนครราชสีมา ก็ก็ช่วงนี้มันก็จะออกน้อยนะครับบริเวณพื้นที่ที่เป็นแหล่งผลิตใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมที่ผมมาพูดเนี่ยก็จะมาจากตรงนี้เป็นฐานประกอบกับในส่วนของข้อมูลที่ผมอ้างอิงบ่อยก็คือข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์นะครับก็คือในส่วนของ หน่วยงานที่เขาดูแลในเรื่องการส่งออกโดยเฉพาะส่งออกมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นผมก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดภาพรวมทั้งหมดนะครับโดยที่ ไม่ได้ใส่ความเอ็นเอียงว่าผมเป็นเกษตรกรผู้ปลูกมัน ผมเป็นพ่อค้าคนซื้อมัน หรือผมเป็นอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วก็คืออ้างอิงบนหลักวิชาการ แล้วก็น้อมรับทุกความคิดเห็นที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็คือผมจะพูดในส่วนของปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆในคลิปนี้จะจบในเรื่องปัจจัยการผลิตแล้วดูแนวโน้มปีต่อไปนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นช่วงที่ใกล้จะสิ้นสุด ถ้าเป็นราชการก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว แล้วก็ หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปก็จะเป็นในส่วนของฤดูกาลปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นในมันช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่สิ้นสุดฤดูกาลปี หกห้า ทีนี้ผมจะพูดแนวโน้มในส่วนของปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงปี หกหก โดยอาศัยพื้นฐานแล้วก็ข้อมูล ผมย้ำนะว่าข้อมูลไม่ได้มาจากห้องสมุดหรือจากเน็ตจากอะไรนะครับ ข้อมูลมาจากการที่ผมอยู่ตรงนี้ ผมปลูกจริง ผมซื้อจริง ผมขายจริงนะครับ แล้วก็โลจิสติก แล้วก็ในส่วนของการประสานงานกับโรงแป้งก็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 มีเครือข่ายเยอะนะครับ ในส่วนของปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องปัจจัยแรกก็คือในเรื่องกระบวนการปลูกก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรที่ปลูกมันหลักๆ ก็จะมีสองปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในช่วงนี้ก็คือหนึ่งก็คือ เรื่องน้ำนะครับ เรื่องปริมาณน้ำฝนนะครับที่ปลูกนะครับ ปีนี้ฝนดีนะผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับ ว่าปีนี้ฝนค่อนข้างจะดีนะครับ พอฝนดีเนี่ย มันดียังไงต่อมันสำปะหลังนะครับ คือฝนมันพืชมันสำปะหลังเป็นพืชชนิดหนึ่งที่เขาไม่ต้องการน้ำมากนะครับเขาต้องการน้ำปริมาณหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีน้ำมากเนี่ยก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้ โดยเฉพาะช่วงที่มันออกหัวแล้วมันกำลังเร่งแป้งในหัวเนี่ยก็จะทำให้หัวเน่าได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่เป็นปัจจัยลบของปีนี้นะครับ ปีนี้แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คนที่กำลังจะปลูกแล้วก็คนที่กำลังจะขุดนะครับ เดี๋ยวมาแย้งกันอีกว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ เอาคนที่กำลังจะปลูกก่อนนะครับ คนที่กำลังจะปลูกเนี่ยปีนี้เนี่ย ฝนดี เพราะฉะนั้นถ้า เกษตรกรที่ปลูกในที่ลุ่มเนี่ยก็อาจจะต้องยกร่องสูงหน่อยหรือว่าอาจจะดูนิดนึงเพราะว่าอาจจะทำให้ฝนดีมันก็ไม่ได้เกิดดีนะครับ ในส่วนของมันตรงกันข้ามจะมีหญ้ามีอะไรเข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นปัจจัยลบปีนี้นะครับ น้ำฝนมากเกินไปนะครับ ในส่วนของปัจจัยการผลิตตัวแรกนะครับ เกี่ยวกับการปลูกนะครับ ปริมาณน้ำค่อนข้างจะเยอะถ้าปลูกช่วงนี้นะครับ หรือใครที่ปลูกแล้ว รอขุดอีก สองถึงสาม เดือนนี้ก็เสี่ยงหัวเน่านะ เพราะฉะนั้นปัจจัยตัวนี้เป็นปัจจัยลบนะครับ แล้วก็เนี่ยอีกเนี่ยอีก สี่ห้า วันก็จะมีในส่วนของฝนที่เข้ามาเติมเยอะ แล้วก็ยังไม่รวมถึงพายุที่จะเข้ามาอีกหลายๆลูกนะครับก่อนจะสิ้นฤดูฝน เพราะฉะนั้นปัจจัยตัวแรกเรื่องปริมาณน้ำฝนค่อนข้างจะเยอะซึ่งเป็นผลลบต่อมันนะครับ จะส่งผลให้ผลผลิตมันออกสู่ตลาดน้อยด้วยในปี หกหก นะครับ เพราะว่าอาจจะมีน้ำท่วมบางส่วน แล้วก็หัวเน่า ปัจจัยที่สองก็คือในเรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยปี หกห้า ปัญหาหลักตั้งแต่ต้นปี หกห้า ขึ้นมาปัญหาหลักก็คือเป็นเรื่องของปุ๋ยนะครับ เกิดจากการที่สงครามรัสเซียกับยูเครนนะครับในช่วงนั้น แล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรังมาจนถึงตอนนี้ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยราคาน้ำมันพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ ถึงร้อยกว่าบาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ก็เลยทำให้ปุ๋ยเนี่ยราคาพุ่งในปีหกห้าแต่พอแนวโน้มปัจจุบันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยน้ำมันดิบนะครับที่พูดนี้คือราคาลดลงมาแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณแปดสิบบาร์เรลต่อ เอ่อแปดสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับเพราะฉะนั้น แนวโน้มราคาปุ๋ยในปีต่อไปเนี่ย จะมีแนวโน้มลดลงนิดนึงนะครับก็คือไม่สูงกว่านี้แล้วแหละเพราะว่าปัจจัยลบที่ทำให้ปุ๋ยสูงเนี่ยมันมันผ่านไปแล้วน้ำมันก็เริ่มลดแล้วแต่ยังไม่เห็นผลตอนนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่าเอ้าทำไมยังไม่ลดก็คือต้องเข้าใจนะครับว่าการนำเข้าปุ๋ยเนี่ยในส่วนของคนที่ซื้อมาขายส่งเออซื้อมาขายปลีกเนี่ยเขาจะซื้อมาเป็นล็อตประมาณล่วงหน้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาขายช่วงนี้ราคาก็ยังถือว่าสูงอยู่แต่ว่าก็รออีกนิดนึงนะประมาณ สองถึงสาม เดือนราคาก็น่าจะลดแต่คงไม่ลดไปย้อนหลังไปเท่ากับปีหกสาม หกสี่ที่ที่ค่อนข้างจะไม่แพงนะครับแต่เมื่อเทียบกับเทียบกับหกห้าแล้วก็น่าราคาจะลดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยในเรื่องของปุ๋ยซึ่งเป็นปัจจัยผลิต ก็มีแนวโน้มราคาจะลดลงเมื่อเทียบกับปีหกห้านะครับอย่าไปเทียบกับหกสี่ หกสามนะครับเพราะหกสี่ หกสามมัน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 ราคามันถูกอยู่แล้วปุ๋ยนี่คือสองส่วนที่สำคัญนะครับเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องปุ๋ยนะครับ น้ำนี่มีผลเป็นลบนะครับน้ำเยอะไปปุ๋ยเนี่ยมีแนวโน้มจะเป็นบวกก็คือราคาจะเริ่มลดลงนั่นคือปัจจัยการผลิตนะครับทีนี้ในเรื่องผลิตเสร็จเอามาขายนะพูดต่อนี้คือ เรื่องที่ทุกท่านสนใจคือในเรื่องของราคานะครับ ปีนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ประเทศไทยสามารถที่จะส่งออกมันสำปะหลังได้มากที่สุดนะครับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับมันสำปะหลังทั้งหมดนะครับโดยประเทศหลักที่รับซื้อเราคือประเทศจีนนะครับปีนี้ก็คือส่งออกได้มากที่สุด ซึ่งจะเชื่อมโยงไปถึงปีหกหกนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มราคาเนี่ย หลายๆท่านอาจจะบ่นว่าราคามันเท่าไหร่คือทุกท่านต้องคิดนะครับเราเคยขายมันราคาบาทนิดๆนะครับตอนนี้มันเกือบสามบาทนะครับบางที่ก็ซื้อไปสามบาทเพราะฉะนั้นแนวโน้มราคา ในเรื่องของการส่งออกก็ยังมีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ ยังยังดีอยู่นะครับอาจจะไม่ดีขึ้นกว่านี้แต่ว่าถือว่ายังดีอยู่นะครับหรือลดลงก็อาจจะไม่มากกว่านี้แล้วนั่นในเรื่องของปัจจัยการส่งออกที่จะส่งผลต่อราคานะครับแนวโน้มราคาในในฤดูกาลหน้าซึ่งผมก็ยังฟันธงยังยังยังเชื่อตลอดว่าราคาไม่น่าจะตกไปมากกว่านี้นะครับหมายความว่าอาจจะลงไปนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ลงไปไปไปเหมือนกับปีหกสี่ หกสามนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องปัจจัยราคาก็ยังสูงอยู่นะครับยังค่อนข้างจะสูงนะเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านผ่านมาแต่ถ้าเอาหกหกมาเทียบกับหกห้าเนี่ยราคาอาจจะยังไม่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 ไปต่อกับหกห้านะครับเต็มที่ก็อาจจะน่าน่าจะเท่ากับหกห้าหรืออาจจะลดลงไปนิดหนึ่งนะครับนั่นคือในเรื่องของปัจจัยราคาที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่ปลูกก็อาจจะได้เป็นปัจจัยบวกนะครับในเรื่องการส่งออกก็ยังยังยังมี ปริมาณเยอะอยู่แล้วก็ในขณะเดียวกันราคาก็น่าจะเชื่อมโยงกับการส่งออกที่สูงขึ้นนะครับที่เหลือก็คือ ผมย้ำตลอดนะครับมีคนแย้งผมก็คือเล่นตามรอบนะครับเนี่ยช่วงนี้ข้างหลังเห็นไหมครับเนี่ยข้างหลังนี่จะมีมันนะครับเนี่ยเกษตรกรบางท่านขุดมันออกมาเนี่ยมันน่าจะประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับก็คือถ้าไม่ขุดก็ไม่ได้นะหัวจะเน่านะครับ ปัจจัยที่ในเรื่องราคายังดีแต่มีตัวแทรกเข้ามาที่เกษตรกร อาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่คนทำลานเนี่ยจะคิดนะครับในเรื่องของปริมาณดินนะครับ ดินเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับในช่วงที่ฝนตกเนี่ยเวลาเอามันมาขายเนี่ยแล้วลานไปส่งที่โรงแป้งที่เขากรองเนี่ย เชื่อไหมครับท่านผู้ชมก็คือ ดินที่คืนกลับมาเนี่ยเป็นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงสิบห้าถึงยี่สิบ นะครับอย่างเช่น ผมเคยเอามันไปส่งที่สกลนครสี่สิบตันนะครับพ่วงหนึ่งสี่สิบตันคืนกลับมาประมาณห้าตันก็มีนะครับเห็นไหมเกินสิบแล้วเพราะฉะนั้นในส่วนของปริมาณดินก็ยังเป็นปัญหานะครับเนื่องจากว่ารูปแบบของการเก็บผลผลิตของเกษตรกรเปลี่ยนไป คือช่วงนี้ก็จะใช้ผ้าแล้วก็ตัดใส่ผ้าแล้วก็ยกขึ้นเลยมีบางที่ที่ที่มีหลายๆท่านโทรเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผมโดยเฉพาะคนที่ทำลานมันก็คือในเรื่องของการทำเนี่ยก็คือบางที่เนี่ย ไปไปตัดหัวมันบนรถเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ไปตัดหัวมันบนรถเนี่ยมันก็จะมีดินมีอะไรไปด้วยนะครับนั่นก็จะเป็นปัจจัยในส่วนที่เข้ามาแทรกโดยเฉพาะคนทำลานมันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้ผมพูดภาพรวมทั้งหมดนะครับบนพื้นฐานของการปลูกจริงการซื้อจริงการขายจริงแล้วก็การวิเคราะห์จากข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องการส่งออกมันสำปะหลังซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับองค์ประกอบทั้งหมดนะครับก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ยินดีน้อมรับฟังคอมเมนต์ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็บางท่านอาจจะอยากจะโทรเข้ามาคุยก็ก็ยินดีนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับช่องสอเกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นรายการดีๆที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรแล้วก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับโดยส่วนมากก็จะออกในช่วงของวันหยุดนะก็คือวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ขอบคุณครับ